ตัวต่อมา Circle นะ Circle ก็คือวงกลม อันนี้ยกตัวอย่างมาเป็นหกแบบนะครับ ให้เราได้ลองฝึกใช้ดูนะครับ ใครยังไม่มีคำถามปิดไมค์ก่อนนะ รบกวนเพื่อนนะครับไหมมี Center Radius Center Diameter สอง point สาม point tan tan radius แล้วก็ tan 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 นะแบบฝึกหัดตัวนี้ผมเอามาจากโปรแกรม AutoCAD นะ แต่เราจะมาประยุกต์ใช้กับโปรแกรม CADthai ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมันครบหรือเปล่า หรือว่าเขามีเยอะกว่านั้นนะครับ ในส่วนของคำสั่ง Circle จะอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ในหน้า Home เนาะอ่าถ้าอยู่ในอ่าแท็บหน้า Draw ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เวลาคุณกดตรงนี้มันก็จะมี dropdown ลงมานะซึ่งซึ่งของตัว CADthai จะมีตัวตัว convert arc to center นี่อันนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ อันนี้ก็ต้องสารภาพนี่ก็จะเรียงมานี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมจะมีหกอันนะครับ บางอันนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญนะ ต้องสารภาพก่อนเลยว่ามันไม่ค่อยได้ใช้บ่อย ใช้บ่อยมากๆก็คือ center radius center diameter อะไรเงี้ยใช้บ่อย อ่ะ มาดูตัวแรกก่อน center radius เนาะนะ Circle center radius คลิกเข้าไป เขาก็จะถามจุดศูนย์กลางก่อนใช่ไหม สังเกตตรงนี้เขาจะถามว่า center of circle อยู่ตรงไหนนะคุณบอกว่าให้ตัว C คือ center คุณก็เมาส์มาวางตรงตัว C คลิก เสร็จแล้วคุณก็มาที่ตัว R เห็นไหมคลิกแต่ครับแล้วถ้าผมจะป้อนเป็นระยะได้ไหม ได้ดิ คุณก็เลือกคำสั่ง center radius แล้วคุณก็กำหนดจุดศูนย์กลาง เสร็จแล้วคุณก็ป้อนระยะ ผมอยากได้เส้นส่วนโค้งรัศมีเท่ากับ ยี่สิบ คุณก็พิมพ์ ยี่สิบ เข้าไป แล้วก็ enter นะเพราะฉะนั้นการกำหนดขนาดเรเดียนทำได้ทั้งการคลิกทำได้ทั้งการป้อนค่านะถ้าคุณคลิกจากเมื่อกี้ขนาดมันจะเป็น สิบเจ็ดจุดแปดสองศูนย์สอง อันเดิมนะ แต่อันใหม่เนี่ยคือ ยี่สิบ รู้ได้ไงก็ดูในสถานะเห็นไหม เอฟ สอง เนี่ยก็คือตัว command line มันก็จะขึ้นเป็น dialog box ให้ อันนี้เขาเรียกว่า prompt history ก็คือสิ่งที่เรากระทำไปเนี่ย มันก็จะจำเอาไว้นะปิดก็ เอฟ สอง ไป อันนี้เป็นอะไรครับ center diameter คุณก็เลือกเป็น center diameter circle แบบ center diameter แน่นอนครับ ป้อน center ก่อน คลิกโทษทีไม่ได้ป้อน เสร็จแล้วก็มาคลิกตรง diameter เห็นไหมครับ diameter จะถ้าเราคลิกในระยะเดียวกันตัวตัววงกลมที่มาจากการป้อน diameter ก็จะเล็กกว่าเนาะเพราะว่ารัศมีเป็นสองเท่าของ diameter ตัวนี้เป็นอะไร two point two point ก็คือสองจุด เราก็เลือกไปจุดหนึ่งไปจุดสองคุณก็เลือกเป็น Circle แบบ two point แล้วก็คลิกจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองถูกป่ะ three point ก็เลือกตัว three point หนึ่ง สอง สามเห็นไหมแล้วก็จะได้ชิ้นงานที่เหมือนกับต้นฉบับไอ้นี่แหละ อันนี้ผมใช้ไม่คล่องนะครับ tan tan radian สารภาพเลย tan tan radian นะเลือกอะไรก่อน target point target point target point นะแล้วก็รัศมีตึงเนี่ยผมใช้ไม่คล่อง ใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่เห็นไหมก็จะได้ชิ้นงานเหมือนกับต้นฉบับ อันนี้ง่ายหน่อย tan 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 ก็คือสัมผัสทั้งหมด สัมผัสเส้นนี้ สัมผัสวงกลม แล้วก็สัมผัสส่วนโค้ง อันนี้ตัวไหนก่อนก็ได้ ก็กลายเป็นวงกลมที่อยู่ท่ามกลางวัตถุสามชิ้น อันนี้ก็ไปประยุกต์เอา แต่ส่วนใหญ่เราเขียนวงกลมเราก็จะกำหนดด้วยอะไร ขนาดถูกไหม เขียนวงกลมกำหนดด้วยรัศมี หรือกำหนดด้วย diameter ซะส่วนใหญ่นะครับ หรือถ้าเขียนอิสระ เขียนอิสระก็คือคลิกได้เลย คลิกดึง ในนี้มันคือไม่สนใจขนาดไง คลิกศูนย์กลางเสร็จก็คลิกรัศมีได้เลย แล้วก็กำหนดขนาดเราเอง อันนี้คือแบบฟรีสไตล์เห็นปะฟรีสไตล์แต่ถ้าคุณบอกว่าจะป้อนด้วยรัศมี คุณคลิกเส้นผ่าศูนย์กลางเสร็จ คุณก็ป้อนรัศมีห้าสิบเห็นไหมเรียกคำสั่งวนรัศมีหนึ่งร้อยหรือเขียนวงกลม จุดเริ่มต้นอยู่กึ่งกลางของวงกลมอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมา รัศมีห้าสิบนะก็เหมือนกับวงกลมสองอันซ้อนกัน เหมือนกับรูปโดนัทอันนี้ก็ไปต่อยอดกับชิ้นงานอย่างอื่นได้นะครับ